สวัสดีค่ะ แอนสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้นะคะก็เอารถเก๋งนะคะอีโคคาร์งวดผ่อนถูกนะคะ เบาๆตลอดสัญญามาให้ชมกันนะคะ ราคา 200,000 กว่าบาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ Mazda นะคะ1 Mazda2 นะคะ 1.5 ตัว Sport Groove นะคะ ตัวนี้นะทรงแฮชแบ็กนะบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะสำหรับสีนี้นะคะรถปี 2011 นะยังใหม่อยู่เลยนะคะ เป็นเครื่อง 1.5 ด้วยนะคะ ก็ เหยียบพุ่งนะคะ ออกตัวก็แรงนะคะ เพราะว่าเคยขับรถไปส่งลูกค้าที่โคราชนะ รุ่นนี้บอกเลยว่าขับดีมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวโฉม กระจังหน้าของเขานะคะ ก็ไฟหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกจะไม่มีนะคะ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานเลยนะคะ ส่วนมาที่ล้อแม็กด้านข้างคันนี้ใส่แม็กมาแล้วนะคะ ขอบ 15 นะสวยมากๆนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วเนาะ ส่วนที่ไฟเลี้ยวด้านข้างก็จะอยู่ที่ตัวรถแบบนี้นะคะ เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถปี 11 นะ 2011 นะ รถนะคะ 9 ปีนะตีไปเลย 10 ปีนะ ปีนี้ 2021 แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เลขไมล์ของเขานะคะ 50,000 นะคะ 55,000 เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าวิ่งน้อยมากๆนะคะ เฉลี่ยแล้วโอ้โหปีไม่ถึงหมื่นนะคะ ปีละ 5,000 เท่านั้น ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นพวงมาลัยธรรมดาเลยนะคะ จะไม่ใช่มัลติฟังก์ชันเนาะ ตรงนี้ก็ปรับได้ปกตินะคะ ฟังวิทยุ FM AM นะคะ เกียร์ออโต้นะคะขับง่ายนะคะคันนี้นะ ตรงนี้ก็ปรับแอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะมี power outlet ให้ 1 ช่องนะคะ แล้วก็มี AUX ให้นะคะสำหรับใครที่อยากฟังเพลงจากโทรศัพท์สามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะคะเบาะของเขานะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ ตัดกับเทาแบบนี้เนาะภายในก็ตกแต่งมาแบบเรียบๆนะคะ เป็นสีดำปกติเลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่นะคะ ที่นั่งโดยสารนะคะ นี่เลยนะคะ ที่นั่งข้างหลังนะ อาจจะดูแบบว่าเล็กๆนิดนึง แต่ก็ยังนั่งได้สบายอยู่นะคะเพราะว่า เหมือนเบาะข้างหน้านะคะ จะปรับลงมานี่เยอะนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ ก็นั่งสบายนะคะสำหรับรถเก๋งเล็กในราคา 200,000 นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ ส่วนที่ด้านหลังนะคะก็นี่เลยนะคะ จะไม่มีเซ็นเซอร์หลังนะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็นี่เลยนะคะ ถ้าเป็นแฮชแบ็กเนาะมันจะสามารถพับเบาะได้นะ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นล้ออะไหล่นะ ส่วนใครที่คิดว่าที่เก็บสัมภาระด้านหลังมันเล็กมันแคบไป แต่ว่าสำหรับ 5 ประตูมันจะอเนกประสงค์นะคะ คือเราสามารถพับเบาะตัวนี้ลงไปนะคะ ก็สามารถเก็บของได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เราจะขนอะไรก็ได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบรถรุ่นนี้นะคะ งวดผ่อนนะ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตลอดสัญญาเลยนะคะ งวดผ่อน 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ และราคาเงินสดตัดโปรนะ 239,000 บาทเท่านั้นสำหรับรถคันนี้ ราคานี้ยังไม่รวมแบตและค่าดำเนินการนะคะสำหรับราคาตัดสดนะ ส่วนใครที่ซื้อผ่อนนะคะ ก็รับไปเลยนะ ใครที่ดู YouTube นี้อยู่นะ นอกจากงวดผ่อน 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญาแล้วยังไม่พอนะคะ ปีนี้ก็บุฟเฟ่ไปเลยนะ ผ่อน 2,000 ตลอดปีนะคะ ให้เฉพาะลูกค้าที่ดู YouTube นี้เท่านั้น ใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อแอนนะคะได้ที่เบอร์ 094-258-1676 นะคะ และนะคะลูกค้านะที่อยู่ต่างจังหวัดตอนนี้เนาะโควิด ไม่สะดวกเดินทางมานะ เรามีบริการเซ็นเอกสารและส่งรถถึงที่เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับสโลแกนนะสามเหลี่ยมออโต้ รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ สวัสดีค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ